อ้ายใจฮ้อนเนาะจ้ะพี่น้อง
พี่น้องคอมเมนต์บอกให้เก็บไวๆ
แต่ว่าเก็บไว้ พี่น้องหนูปกไว้นะจ๊ะ หยังเซยนะจ๊ะพี่น้อง กันนะจ๊ะพี่น้อง เมื่อวานนี้หนูมาบ่เห็นนะจ๊ะ อู้ มีสองดอกนะจ๊ะ เมื่อวานเป็นมื้อแรกจ้ะ นะจ๊ะ มีแต่ดอกจุ่มๆ นะจ๊ะพี่น้อง กำลังเกิดนะจ๊ะ เห็ดเขาจะหาออกนะจ๊ะพี่น้อง บ้องละดอกสองดอกแล้วก็ออกเป็นบางดอนนะจ๊ะพี่น้อง ยังบ่ออกค่อยอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าก็ได้หลายกว่าเมื่อวานนี้อยู่จ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
จ้า มาพ้อกับบ่าวสาวไทเลยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็มาตอนประมาณ 2-3 โมงนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มาลุ้นนำกันเนาะจ้ะ มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งมากๆ เลยนะจ๊ะพี่น้อง ฝนบ่ตก 2-3 มื้อแล้วจ้ะ จ้า มื้อนี้วันที่ 19 เนาะจ้ะ มาป่าเห็ดไคคือเก่าจ้า มาลุ้นนำกันเนาะจ้ะ ว่าอีทันได้ใหญ่เฮาเก็บบ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกแรกเนาะจ้ะพี่น้อง
ดอกแรกแหกมานครับ
เลี่ยมนะจ๊ะพี่น้อง แดดฮ้อนจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งงามๆ นะจ๊ะ
ปวกกัดครับพี่น้อง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเนาะจ้ะพี่น้อง อ้ายนะ ฟ้าวนะจ๊ะ บ่เห็นรถเห็ดจ้ะ
เห็นไป
เห็นแล้วจ้ะ
งามๆ เลยครับพี่น้อง สามจุ่มสวยๆ ครับ
ดอกหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ จีน้อยกว่านี้นะจ๊ะ เบิดไป
เบิดแล้ว
เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ เห็ดฮาดเนาะจ้ะ แต่เฮาบ่เอานะจ้ะพี่น้อง เขาดอกน้อยเนาะจ้ะ มื้อนี้เอาแต่เห็ดไคนะจ้ะ มื้อเฮิงเฮาก็เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เฮามาสวยนะจ๊ะ ฮอยเพิ่นย่างไปใหม่ๆนะจ๊ะ จักลอดสายตาเพิ่นได้แบบใดนะจ๊ะ
งามเลยครับ นี่ดิ
โอ้ พี่น้อง ข่าเน่าจ้ะ ปกกีนี่ไว้จ้ะ
พวกกินข่าครับพี่น้อง โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว เน่าแล้ว
ไปต่อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งนะจ๊ะ
ขายาวๆเลยครับ รอบสุดท้ายนี่บ่ค่อยมีใบไม้ครับพี่น้อง
มันบ่ค่อยมีใบไม้ก็เลยบ่ค่อยพ้อแบบเป็นหมู่หลายนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เก็บไปแด่นะจ๊ะ ลอดสายตาจั่งอีเห็นจ้ะ
ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนครับพี่น้อง แปนครับ
อ้ายใจฮ้อนเนาะจ้ะพี่น้อง
พี่น้องคอมเมนต์บอกให้เก็บไวๆ ครับ
แต่ว่าเก็บไวแล้วหนูถ่ายบ่ทันนะจ๊ะพี่น้อง แต่ไวขึ้นกว่านี้น้อยหนึ่ง แต่ว่าให้มันทัน ให้หนูทันนะจ๊ะ โอ้ เห็นบ่จ๊ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งนะจ๊ะ เห็นบ่นะ ดอกนี้เอาบ่
ดอกนี้เอาไว้
เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ อ้ายกำลังว่า คือบ่พ้อดอกใหญ่ๆบานๆเลยพะนะพี่น้อง พ้อพอดีนะจ๊ะ ใส่ข้าวสากนะจ๊ะพี่น้อง มื้อฮือจ้ะ เออ มื้อฮือหรือมื้ออื่น วันอังคารนะจ๊ะ จ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ อู้ จีน้อยหลายๆ อ้ายมึงเนี่ย นะจ๊ะ
อันนี้กำลังดีเลยครับ
มีอีกนะจ๊ะ จะไปต่อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวปกจีไว้ก่อนนะจ๊ะ พี่น้อง อ้ายพ้อนะจ๊ะ ก็อีมีเก็บช้าแด่ไวแด่นะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่ากว่าสิพ้อแต่ละดอนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ทางภูก็อีเป็นภูชันๆ เนาะจ้ะ แล้วก็เมื่อยแด่นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> อีมีช่วงเก็บไวเก็บช้าผสมผสานกันไปนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะจ๊ะพี่น้องจ้า เห็ดละโงกนะจ๊ะ เอาไปจี่แจ่วใส่กันจ้ะ แจ่วเห็ดละโงกก็แซ่บนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง หนูย่างกายนะจ๊ะ มื้อนี้เห็นดอกบานพากันตื่นเต้นนะจ๊ะพี่น้อง เห็นแต่ดอกจูมนะคะ อยากได้ดอกบานนะจ๊ะ ดอกหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ อ้ายกำลังบุนะจ๊ะ เอาบ่
โอ้ย เขาใหญ่ครับ ดอกน้อยได้ก็บ่ต้องเอาครับพี่น้อง เพียงมื้ออื่นได้พาพี่น้องมาอีกครับ
ไปต่อจ้าพี่น้อง เห็ดมันกุกนะจ๊ะพี่น้อง ดอกงามสะออนนะจ๊ะ ป้าเทียพ่อไปหาเห็ดเคียงมานะจ๊ะ เอาไปตื่มพ่อจ้ะ พี่น้อง จูมงามงามนะจ๊ะ
ถูกต้องครับพี่น้อง
โอ้ ขายาวเลยนะจ๊ะ ปานนางสาวไทยนะจ๊ะ พี่น้องเนาะจ้ะ อันจอมปลวกเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดปลวกจ้ะ ได้หลายเด้อแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องที่อ้ายปลูกไว้นะจ๊ะ อู้ งามเลยนะจ๊ะ พี่น้อง อ้ายอีหลงเอาไว้ดอกหนึ่งนะจ๊ะ คืออีดอกใหญ่นะจ๊ะ พอหน้านะจ๊ะ เลี้ยงไว้จ้ะ
แต่มื้ออื่นได้มาครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าอีเลียบ่ครับ ดอกเขาน้อยหลาย เฮาก็บ่อยากเอาเนาะครับ
เห็ดไข่เหลืองนะจ๊ะพี่น้อง ดอกแรกนะจ๊ะ แมงกินขานะจ๊ะ หอมบ่
หอม หอมจังครับพี่น้อง
งามบ่จ๊ะพี่น้อง ได้ โอ้ พี่น้อง ปาด บานเบิดแล้วจ้ะ งามคือเก่าจ้ะ แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี้หนูมานี่นะจ๊ะ เมื่อวานนี้เฮาบ่ได้นะจ๊ะ เมื่อวานเป็นมื้อแรกจ้ะ พี่น้องนี่นะจ๊ะ ข้างๆ กันนะจ๊ะพี่น้อง เมื่อวานนี้หนูมาบ่เห็นนะจ๊ะ อู้ มีสองดอกแล้วจ้ะ เห็นดอกเดียวนะจ๊ะ มันเล็กนะจ๊ะ เมื่อวานเป็นการเก็บมื้อแรกนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะจ๊ะ ของการเก็บเห็ดไครอบสี่จ้ะ แต่ว่าหนูก็มานะจ๊ะพี่น้อง เดือนนี้ แต่หนูบ่เห็นจ้ะ ทันได้บานนะจ๊ะ หลายแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่เห็ดไคล้วนๆ นะจ๊ะ หนูอีพาไปเบิ่งเห็ดอีหยังบุจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่เอานะจ๊ะ ของเพิ่นเด็ดอยู่เด้อเอา
เห็นไหม
บ่รู้
โอ้ย เป็นตาย้าน
น่ากลัวเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดอีหยังบุจ้ะ
เป็นยางครับพี่น้อง
อู้ ไตเบีย เห็ดไตเบียนะจ๊ะพี่น้อง จะงามงามนะจ๊ะ อ้ายว่าเพียจีนะจ๊ะพี่น้อง อยู่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
เห็ดไข่ครับ
ได้หลายเด้แล้วจ้ะพี่น้อง อู้ พี่น้องนี่ ลาเห็นเด้อ
อ๋อ ตัวนี้ดอกไงครับ
เดี๋ยวหาเดินนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า เห็ดไข่เหลืองนะจ๊ะ อยู่ดอนเดียวกันกับเมื่อกี้นะจ๊ะ โอ้
ห้อยกินครับ
ไว้จ้ะ ปกไว้นะจ๊ะ
เอาห้อยเอา
ป้า พี่น้อง เดินเก่านะจ๊ะ เดินเมื่อกี้นะจ๊ะ พากันตื่นเต้นนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าปกติเห็นดอนหนึ่งอีเหลือแค่ดอกสองดอกนะจ๊ะ
ถึงนี้ครับ
แต่มาเดินนี้พ้อหลายนะจ๊ะ นี่อีกค่ะ
อ้าว มาแล้วครับพี่น้อง ตามหาหมู่ใหญ่ๆ ไปสิมาโดนแล้วครับ ได้หลายดอกแล้วครับ เดินนะครับ
ขี้น้อยเข้านะจ๊ะ ปกไว้จ้ะ
งามๆ เลยครับ
เดี๋ยวหาเดินนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เอาอยู่นี่นะจ๊ะพี่น้อง มาจ้ะ
กำลังตุ่มๆ เลยครับ
มีอีกนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ เดินนี้ได้หลายดอกแล้วจ้ะ โอ้ หลายจ้ะพี่น้อง
ยาวเลยครับ
เดี๋ยว หนูย่างไปพุ่นนะจ๊ะ
หอยให้ตู้ลม มาสิ
น่าจะเป็นไอ้เต้านะจ๊ะพี่น้อง มาน้อยหนูหนูอื่น งามบ่ โอ้พี่น้องงามงามนะจ๊ะ มีแต่เห็ดไข่ล้วนๆนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวหาเดือนนี้อีกก่อนนะจ๊ะ
เลี้ยงเล็บเจ็บมัด
จ้านี่เนาะจ้ะพี่น้องเมื่อกี้เฮาฮอดอนเห็ดไข่เรื่องนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เห็ดกะกำลังออกนะจ๊ะพี่น้อง แต่กะบ่ทันได้ออกเบิดทุกดอนเห็นเนาะจ้ะพี่น้องกำลังเป็นจีเนาะจ้ะ กะโดนๆพอเนาะจ้ะพี่น้องเฮาต้องได้ย่างคักๆจังอีพอนะจ้ะพี่น้องอันเขาออกเป็นดอนเป็นดอนคันผู้ใดบ่ฮู้ดอนก็อีบ่ค่อยได้หรอกจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮามาดุนะจ๊ะจ้ะเฮามานั่งเซาเมื่อยนะจ๊ะพี่น้องพอเฮ็ดพอดีโอ้ก็บุญนะจ๊ะพี่น้องขอโทษนะจ๊ะ จ้ะ เห็ดไข่นะจ๊ะมีเพิ่งอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องนั่งเซาเมื่อยทึกบ้องนี่จ้ะนะจ๊ะนี่ผ่าเก็บจากเสมอยแป๊บนึงจ้ะจ้าไปต่อนะจ๊ะพี่น้องเซาเมื่อยแล้วนะจ๊ะ ให้มาน้อยเซาเมื่อยนำจ้ะพี่น้อง เขาก็เมื่อยเมื่อยนะจ๊ะ
หัวหลุดครับ อีกสองดอกอยู่ถึงครับพี่น้อง ตะมุตะมิเลยครับงามๆเลยครับ
เห็ดไข่เรื่องนะจ๊ะ เห็ดไข่เรื่องนะจ๊ะ กำลังเป็นจีน้อยๆนะจ๊ะพี่น้อง มีไว้ โอ้นี่นี่นายพวกมึง ย่างกายนะจ๊ะพี่น้องอายนะจ๊ะ
อยู่ถึงที่ต้นนะครับ
จะเย็บจีเข้านะจ๊ะ เบาๆนะจ๊ะ
สองดอกเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวค่าตันกระตาไว้ครับพี่น้อง พื้นที่สั่นนะครับ
ดอนเก่านะจ๊ะ ดอนเห็ดไข่เรื่องนะจ๊ะพี่น้อง
ไก่ครับพี่น้อง
ไก่เห็ดนะจ๊ะ เฮาบ่เคลียร์นะจ๊ะพี่น้อง เหลืออีกนะจ๊ะ ย่างมาบ่พอก้าวเนาะจ้ะพี่น้อง ใบไม้ใบนี้บังแล้วจ้ะ ปกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นน้อยหนึ่งจ้ะ เก่าเนาะจ้ะ น้องไอปกไว้เนาะจ้ะ ปาด อยู่นี่สามดอกเนาะจ้ะ อีกสองดอกจ้ะ เอาดอกเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง
เหลือแต่ขาพี่น้อง
เอาปกไว้จ้ะ พี่น้อง หนูปกไว้นะจ๊ะ ยังเซยนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ายังดอกเดียวนะจ๊ะ <laughs> กระดิกหางนะจ๊ะพี่น้อง เข้าเหาะนะจ๊ะ ดอกหนึ่งนะจ๊ะ จีน้อยเข้านะจ๊ะ ให้อ้ายปกจ้ะ ดอกนั้นให้อ้ายปก ให้อ้ายเอาแล้วนะจ๊ะพี่น้อง
เหยียบแล้วครับพี่น้อง ก็เลยต้องลงเหยียบ
สองดอกเนาะจ้ะ
เริ่มสั่นแล้วครับพี่น้อง
บ่ได้กินข้าวเที่ยงนะจ๊ะพี่น้อง มันหาเห็ด อุ้มอ้ายเนี่ย จ้า นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดของเฮาเนาะจ้ะ มีแต่ดอกจุ่มๆ นะจ๊ะพี่น้อง กำลังเกิดนะจ๊ะ เห็ดเขาจะหาออกนะจ๊ะพี่น้อง บ้องละดอกสองดอก แล้วก็ออกเป็นบางดอนนะจ๊ะพี่น้อง ยังบ่ออกค่อยเห็นนะจ๊ะ แต่ว่าก็ได้หลายกว่าเมื่อวานนี้อยู่จ้ะ คันถ้าเขาบานเขาใหญ่นะจ๊ะพี่น้อง เต็มตาจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่มีฮอดกะต่าใส่จ้ะ เพราะว่าจีหลายจ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเรื่อยๆ นะจ๊ะพี่น้อง ไปแล้วเนาะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบายจ้าพี่น้อง
ได้หลายกว่ามื้อวานนี้ครับพี่น้อง
มีแต่ดอกงามๆ เป็นตาแซ่บนะจ๊ะพี่น้อง